สวัสดีค่ะ เจอกันเลยจ้าเด้อ กับครัวยายณีเคหะจ้า มากินข้าวกันเด้อจ้าเด้อ วันนี้ตำป่นปลานิลจ้า ป่นปลานิลแซ่บๆ นัวๆ คั่วพริกหอมกระเทียม แล้วก็ตำจ้าเนี่ยจ้า นั่นน้ำปลาร้าต้มจ้า เนี่ยจ้า มีผักนะจ้า มีผักเนี่ยจ้า มีผัก ผักกาดตด เขาเอิ้นบ้านนอกจ้ะ ผักกาดตด ผักกาดหิน ผักกาดขาว ผักกาดขาวจ้า ผักกาดขาว ใบบัวบกด้วยจ้าเด้อ เนี่ย ป่าสมุนไพรจ้ะ สมุนไพรล้วนๆ เลยจ้า แล้วก็แตงกวา แตงกวานะจ๊ะ แล้วมีแกงเปรอะด้วยนะจ๊ะ แกงเปรอะนิดหน่อยจ้า นี่แหละจ้ะ อาหารอีสานมาเด้อ กินกันเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีส้มผักจ้ะ ส้มผักหนังหมู กินกับป่นปลาเข้ากันอย่างนี้เลยจ้ะ สุดยอด อ้าว ลุยเลยจ้ะเด้อ มาเด้อ มากินกันเด้อ อู้ย หิว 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 มนุษย์แม่บ้าน ซ้อน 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 ตักมันก่อน มาเด้อ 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 ลุยเด้อจ้ะ มือเด้อ มา ตรง ใบบัวบก ผักกาดหิน ครับ ผักกะหล่ำดองจ้ะ หิว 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 แซ่บ แซ่บ เด้อ กินกันเด้อจ้ะเด้อ ใครที่เมนูยังบ่ออกเด้อ ขอเสนอ ตำป่นปลานิลมื้อนี้สุดยอดเลยจ้ะ คั่วพริกคั่วหอม แซ่บ มากินนำกันเด้อ นี่จ้ะ ตรงแล้วจ้ะ แต่อ่อนๆ กัดหน่อไม้จ้ะ แกงเปรอะอ่อนๆ แซ่บ หอม หอมมากเนี่ย ข้าวเหนียวติดมือไปเอ็นนา ตรงแล้วจ้ะ แซ่บ ผักกาดหิน แซ่บ แซ่บ กินกันนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้อาหารเช้า ครัวยายณีเคหะ แซ่บนัว แซ่บนัว คุยเอา แซ่บหลาย เด้อกินกันเด้อจ้ะเด้อ ข้าวโพด หอม แซ่บหลายแกงเปรอะผักเนี่ย ข้าวติดมือ บ่เคยเห็นหน้าแต่ข้าวติดมือ มากันเด้อ กินกันเด้อจ้ะ ซดน้ำป่นกันเด้อ อ่อนซ้อน แซ่บหลาย ตรงนะจ๊ะ ขอโทษจ้ะเด้อ เกิดกั้ง วันนี้เอากั้งเบิด จะเล่นจะแล้ว นี่จ้ะ ใส่ผักม้วนเข้าไปเลย ผักกาดตด แซ่บๆ เมนูขอเสนอเลยจ้ะเด้อ ตอนเช้า อาหารอีสานแซ่บอีหลี ตำป่นนี่สุดยอด หนังหมู ต้มหนังหมู ต้มกะหล่ำใส่หนังหมู ครับ ขอซดน้ำป่นด้วยจ้ะเด้อ นัวนัว คักหลาย กรอบติดมือ ผักกาดสด คนอีสานเอิ้นผักกาดสด ขึ้นจมูกนุ่ยๆ เขาเอิ้นวาซาบิอีสาน แซ่บหลาย เด้อจ้ะเด้อ กินกันเด้อ ปลานิลนี่ หวาน เนื้อหวานจ้วยๆ ผักสมุนไพร ใบบัวบก แกงเปรอะ หอม เห็ดกับลูกโดด โอ้ ลูกโดดเผ็ดกันเด้อ ครับ กะหล่ำ เฮ็ดเองจ้ะ กับข้าวมื้อนี้เฮ็ดเองทุกอย่างเลยเด้อจ้ะเด้อ มากินกันเด้อ นี่แม่บ้าน เฮ็ดเองแซ่บเอง โขลกพริกหอมกระเทียม สุดยอด ข้าวติดมือ มีเพื่อนๆ อีสานบ้านเฮาเนาะ มีที่แซ่บนัว ข้าวดีดี ก้อยเข้าไป ตรงจ้ะ กับข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวซื้ออย่างเดียวเด้อ อันนี้เฮ็ดเองบ่ได้จ้ะเด้อ มื้อนี้ แซ่บ แบบหลายหลาย โอ้ยนะ หนังหมูจ้ะ ที่จริงก็เอิ้นส้มตีนงัว อันนี้เอาหนังหมูใส่ ผสมหนังหมู แบบ กรุบกรุบกรุบ อาหารอีสาน ตำป่นกับผักดอง เข้ากันดีดี ต้อย ตรงเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ เสียงกั้ง นี่ข้าวเหนียวติดมือ สงสัยไปขุดดินขุดทรายมามั้ง ตรงเลยจ้ะ ระวังกั้ง สดตำป่นแซ่บหลาย ข้าวเหนียวเกือบเบิดกล่องเลย เต็มถ้วย เกือบเบิดถ้วยเลย ตรงจ้ะ ครับ เหนียวติดมือ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เป็นอันว่า คลิปนี้เลยจ้ะเด้อ เมนูยายนีตำป่นปลานิล มื้อนี้แซ่บหลาย โอ้ กินเกือบเบิดถ้วยเลยจ้ะ ข้าวเหนียวเกือบเบิดกล่องเลย ข้าวเหนียวเต็มกล่อง มีแกงหน่อไม้ มีผักดอง มีผักสด แซ่บอีหลีเด้อจ้ะเด้อ ไผกินหยังบ่ออกเมนูนี้เด้อจ้ะ ยายนีขอเสนอตำป่นปลานิลเด้อจ้ะเด้อ แซ่บนัวเด้อ ใส่น้ำปลาร้า คั่วพริกหอมกระเทียม แล้วเสร็จแล้วก็เอามากิน โอ้ย สุดยอดเลยจ้า เนี่ยจ้ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายนีเคหะด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สุดยอด